สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ Hitachi นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น HITACHI ZW หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตามชื่อต้นคลิปที่ผมได้เขียนเอาไว้เลยนะครับอ่า ZW หนึ่งร้อยห้าสิบนะแล้วก็ถ้าเกิดจะเทียบกันง่ายๆนะฮะกับรถตักยี่ห้ออื่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับโคมัสุ ดับเบิลยู เอ สองร้อยเจ็ดสิบขีดหกนะครับอ่าเป็นรุ่นหกแล้วนะฮะหรือว่าถ้าเกิดเทียบกับเจ้าตัว Caterpillar เนี่ยเขาก็จะเทียบเท่ากับ เก้าสองหก เอช นะครับอ่า Cat เก้าสองหก เอช นะนี่นะครับก็เป็นรุ่นหกหรือว่าตัวที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเจ้าพวกนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ direct ธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะฮะพอเป็นเครื่องยนต์ common rail ปั๊บเนี่ยนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะฮะและก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เจ้าไซส์นี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี่ที่เป็นบุ้งกี่ สาม คิว แบบนี้นะครับอ่าเป็นไซส์บุ้งกี่ สาม คิว นะนี่นะฮะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าถือว่ามาค่อนข้างสวยมากๆนะฮะตามสไตล์รถตักที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะพวกสภาพเนื้อตรงนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวบอดง body หรือว่าพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังคงความสวยสดงดงามไว้อยู่นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะแขนเขินเนี่ยก็สวยนะไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามของตัวเนื้อเหล็กเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็หน้างานเก่าเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดูแลรถดีมากๆนะฮะเพราะว่าเขาทำนะฮะตัวยางนะครับกันพวกเศษวัสดุเนี่ยเข้าไปอุดตันสลักหมดเลยนะครับเนี่ยลูกค้าลองดูสลักนะฮะสวยมากนะฮะเนี่ยนะครับมียางกันเศษวัสดุให้เรียบร้อยเลยนะครับเจ้าของเก่าที่หน้างานเนี่ยถือว่าดูแลรถค่อนข้างดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับช่วงเพลาอกเนี่ยแห้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะวันนี้อาจจะต้องรีบรีวิวกันนิดนึงนะครับเพราะว่าฟ้ามามืดแล้วนะฮะเดี๋ยวฝนตกรีวิวถ่ายไม่ถ่ายเสร็จไม่ทันนะฮะเนี่ยนะครับ สวยนะคันนี้นะครับเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยเลี่ยมมากๆนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของขนาดยางของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับก็แน่นอนเจ้าตัวเบอร์ยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะครับของเจ้าตัวรถตัก สาม คิว อยู่แล้วนะฮะเนี่ยนะครับด้านข้างก็จะตีตา ZW หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับอ่าเป็นสี่สูบเทอร์โบนะฮะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับคัมมิน คิว บี สี่ นะครับอ่าเครื่องยนต์คัมมิน คิว บี สี่ นะแน่นอนพวกเครื่องของพวกนี้เนี่ยก็เวลาเราซื้อกอนะหรือว่าซื้ออะไรการ maintenance เนี่ยสามารถซื้อเทียบกับรถหกล้อสิบล้อข้างนอกได้เลยนะฮะอ่าเพราะว่าเจ้าพวกเครื่องคัมมินพวกนี้เนี่ยมันก็จะใส่ในพวกรถบรรทุกหรือว่ารถเอ่อพวกรถหรือว่าพวกเรือในบ้านเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอะไหล่พวกกอเนี่ยสามารถเทียบข้างนอกได้เลยนะครับไม่ได้จะเป็นต้องซื้อศูนย์ตลอดนะครับอ่าก็จะเป็นการประหยัดค่ากองไปอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ Hitachi นะพวก Hitachi เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์นะครับเหมือนกับพวกรถบรรทุกนะฮะทำให้เวลาซื้อกองเวลาซื้ออะไรเนี่ยมันจะมีราคาย่อมเยาวกว่ายี่ห้ออื่นนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดเนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอ่าแห้งดีหมดเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของพัดลมด้านหลังตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเขาก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่แบบนี้แล้วนะครับความเร็วรอบเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับเป็นปั๊มไฮดรอลิกแยกมาอีกรุ่นนึงเลยนะครับไม่ต้องมีสายพานคอยดึงกำลังเครื่องยนต์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะฮะนี่นะครับยางเนี่ยก็ถือว่ามาสวยทั้งสี่เส้นนะสภาพยางแบบนี้เนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ นี่นะครับเครื่องเนี่ยมาแห้งกริบดีหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะลูกค้าครับเสียงเครื่องยนต์นะฮะตอนทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบดีมากๆด้วยนะครับนี่นะฮะก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะนี่นะฮะอ่าตะกี้ลืมพาดูระบบเกียร์นะฮะในส่วนของระบบเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากเกียร์ torque ธรรมดาเนี่ยมาเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนนะพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราขับใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ automatic นั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าเจ้าตัวเกียร์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาลูกเกียร์ของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็สภาพเกียร์เนี่ยก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับอ่านี่แขนเขินสวยหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันในส่วนของสภาพด้านบนกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์ของเขากันดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ test ตัวปั๊มยกแขนให้ดูด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่นะครับผมถัดขึ้นมาในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว แซด ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับนี่นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับชึบ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะแต่ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถรุ่นใหม่นะพวกแอร์เอิงระบบการทำความเย็นเนี่ยก็จะมาเย็นพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเอาไปลุยงานได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ control ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับในส่วนของ control เนี่ยบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะฮะเนี่ยนะครับ อ่าใช้แค่นิ้วดันเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับแล้วก็ปั๊มเนี่ยถือว่าแรงดีมากๆนะกดตัวลอยได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับนี่นะฮะ นิ่มนะครับ นี่นะฮะขับทำงานทั้งวันนี้แบบว่าแทบจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะตัวนี้นะครับใช้แค่นิ้วเขี่ยเนี่ยเขาก็ไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาในส่วนของระบบเกียร์นะฮะก็ตามที่ผมได้แจ้งไปว่าเขาเป็นเกียร์ automatic นะครับก็แบบนี้เลยนะฮะเราผลักหน้าผลักหลังได้เลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ของเขาเนี่ยหลักการทำงานของเขานะฮะจะแตกต่างจากรุ่นเก่านิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเลือกไปที่เกียร์ไหนเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำงานที่เกียร์นั้นไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเป็นเกียร์ออโต้รุ่นใหม่ๆเนี่ยการเลือกเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ของเราเนี่ยคือการจำกัดรอบเกียร์นะครับอ่าอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นนะถ้าเกิดสมมติผมเลือกเกียร์สามแบบนี้นะฮะก็จะเป็นการจำกัดรอบเกียร์สูงสุดของเราเนี่ยที่เกียร์สามเท่านั้นนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเขาก็จะ run แค่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับมาสุดที่เกียร์สามเท่านั้นนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สี่นั่นเองนะครับอ่าหลักการทำงานจะต่างกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดผมเลือกเกียร์สองนะฮะเขาก็จะปรับเกียร์เนี่ยแค่หนึ่งกับเกียร์สองนะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์สามเกียร์สี่นั่นเองนะครับอ่าหลักการใช้งานเนี่ยจะต่างกันที่ตรงนี้นะครับอ่าก็อย่าสับสนนะครับว่าทำไมมีเลขแล้วถึงจะถึงจะใช้งานยังไงนะฮะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของเกียร์ปั๊มนะฮะก็คือว่าเวลาที่เราใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือว่ายังไม่ได้ใช้งานตัวรถเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลด้วยนะครับอ่าไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆนะฮะถ้าเกิดเป็นเกียร์ทองรุ่นเก่าเนี่ยใส่เกียร์ปุ๊บรถจะไหลทันทีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่นะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์ของเรานะครับเนี่ยนะฮะปื๊ดอ่าเหยียบปุ๊บรถก็จะพุ่งไปเลยนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างนึงเลยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเป็นการช่วยผ่อนความเร็วนะฮะแล้วก็จะเป็นการหยุดรถหรือว่าเป็นการเบรกรถหยุดหยุดอยู่กับที่ไปเองด้วยนะครับเนี่ยนะสังเกตผมจะไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับแต่ว่าจะใช้การผ่อนคันเร่งเอาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองมาเบาให้ดูนะครับพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเขาก็จะชะลอความเร็วนะแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของพวกเกียร์ปั๊มนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยมันจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับอ่าขับไม่เหนื่อยเลยนะฮะแล้วก็ speed เรื่อง speed ต้นเรื่องความไวเรื่องความแรงในการทำงานเนี่ยพวกนี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะจะทำงานได้ไวนะฮะแล้วก็ค่อนข้างแรงดีมากๆนะฮะเนี่ยนะครับเหยียบปุ๊บพึ่งปั๊บนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยใช้แล้วมาลองขับเนี่ยบอกได้เลยว่าขับมันติดใจแน่นอนนะครับอ่าเนี่ยนะฮะความไวนี่ขอให้บอกนะครับอ่าเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะฮะคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะของเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW หนึ่งร้อยห้าสิบคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก Hitachi นะครับ ZW หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับให้ลูกค้าได้เห็นภาพของเขากันกว้างๆแบบนี้นะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์นะฮะของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงครบ และก็แรงดีมากๆพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ